เอาอะ
ไปดูในห้องได้
สวัสดีครับ
นี่รายการ Force Gamer Force Energy Gamer ที วี นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Point Blank ด่าน Training Camp นะครับ
นี่เป็น อี พี อี พี ที่สี่แล้วครับ
อี พี ที่สี่ครับ คนถ่ายก็คือคุณพลพัฒน์นะครับ แล้วก็สมาชิกก็มีเอคอร์สกับอะตอมิกนะครับ ตอนนี้ก็คุณภูมิเขาก็ไม่เล่นนะครับ คุณแบงค์เขาก็ออกไปแล้วทีมงานใหม่นะครับ คุณแบงค์ ตอนนี้เรากำลังบุกกันอยู่ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูกันอย่าง
ผมเจอแล้วครับตัวหนึ่งเจอแล้วตัวหนึ่ง
เอา เอ้ยใช่
โอ้ มัน มันหลอยหลังผมครับ
นั่นไงว่าแล้ว
กูฆ่าแม่งเองกูใช้ วี ไอ พี ไอ้
ไม่ต้อง โอเคครับ เมื่อกี้ไม่เกิดอาการสะดุดนิดหน่อย
เมื่อกี้แม่งยิง
ลงมา
<laughs>
คุณพัดของขึ้นแล้วนะครับ
ของขึ้นผมจะพูดพอทุกทีเลยครับ
ถ้าคุณพัดของขึ้นเมื่อไหร่เขาจะโชว์ โชว์ความกากออกมาครับ เออไม่ใช่ครับ โชว์ความเก่งครับ
ต้องร้อยผมผมขึ้น
โอ้
ผมขึ้น
ร้อยผมขึ้น ตอนนี้คุณหัวล้านอยู่เหรอครับ
<laughs> ตลก ตลกและ ตลกและ
โอ้โหมันเข้ามาแอบ เข้ามาแอบ
ว้า ไม่ยิงแม่งไม่ได้วะ รอให้กูเติมก่อนเถิด
คุณมาเติม มาตรงมาเติมอะไรต่อหน้าคุณผู้ชม
ยังไม่ได้มีโอกาสเติมเลย
ครับพี่เกาหลีมาแล้ว
คุณรู้ไหมครับ ผีดิบเขามีญาตินะครับ เขาคือผีอะไรรู้ไหมครับ
ผีสุกไงครับอุ้ย
ผมพูดไปแล้วครับ คลิปที่แล้วครับ พูดไปแล้วครับ
ก็ผมอยากเล่นอีกอะทำไมอะ
อ่ะครับ ผมไม่
น่านเก็บไปหนึ่งนะคะ
เป็นญาติกับผีอร่อยมั้งครับ
ถุย โอ้ มันอร่อยมากนะครับ อย่างงู้นอย่างนี้ อะถุยตายเลย มัวแต่เล่นมุกกับมึงอะครับ โอ้ย
มาดิมึง
เปิดควัน
ตอนคลิปแรกๆนะครับ ผมก็ยังไม่มีแคน แล้วเมื่อกี้ก่อนอัดสักประมาณ ยี่สิบ วินาที ก็มีคนส่งข้อความมาหาผม บอกว่าเชิญเข้าแคนนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงก็เลยตอบเข้าไปเลย อ้า โดนยิงครับตาย
แล้วคนดูเขาก็จะถามคุณว่าใครถามมึงครับ
พูดกับคนดูไม่ได้พูดกับมึง
คนดูครับเขาจะถามคุณว่าใครพูดกับมึงครับล้อเล่นครับคุณต้อง
ยุ่งอะไร เขาก็ยังไม่เขาก็ยังไม่ได้ถามกูนี่
มาดิมึงมาโอ้ยชิด
ถ้าใครจะถามว่าใครพูดกับผมนะครับ กดไลค์และ ซับสไครบ์ ด้วยครับ
ถั่วต้มครับ เฮ้ย
อ่ารู้แล้ว
เอคอสเออ นั่นแหละฆ่าแม่งเลย หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว
โอ้โกงอ่ะ
ดับเบิลยู พี แล้วนะ ใช้แล้วนะ
เขาเรียก ดับเบิลยู พี ครับ คุณนี่ลาวจริงๆ
ผมขอโทษครับ พูดผิดครับ โรงเรียนเราที่อยู่เราอยู่ที่ไหนนะครับ ที่เราเรียนอยู่ไม่ต้องพูดนะครับ
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนม
ไม่ต้องพูดหรอกครับ ผมอายเขา
ทำไมไม่โดนมันเลยอ๋อโดนแล้ว ล่วงลงมาจนได้นะครับ
พี่อเล็กเก้าสิบโล เก้าสิบโล
โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย help me help me เดี๋ยวผม
ยี่มาจากไหนวะนะ
เดี๋ยวผมจะเล่นสไนนะครับ คุณพลพัฒน์มาถ่ายปืนผมหน่อยครับ
เอาอะไรก็ได
โอเคครับคุณอยู่ตรงไหนแล้วครับ
้
<coughs> อยู่ฐานเกิดครับ ผมเพิ่งเกิดครับ
ของขวัญวันเกิดอ่ะ
คุณพูดกับใครนะคุณเหลียว นี่ครับ ปืนผมครับ มันเท่มากเลยนะครับนี่
ในผมขอลองใช้หน่อยได้ไหมครับ
ยิงหัวมันเลยครับไปแล้วครับ
อุ้ยเจ็บจังเลยครับสมน้ำหน้าเลยครับ
อ้อโดนยิงตาย มัวแต่คุยกันอ่ะ ผมกลับมาใช้อาร์คดีกว่า อาร์คการีนาซีรีส์
ผมผมจัดการให้คุณแล้วครับ
มานี่เอ้ย
แม่งจะเอากูตายจนได้เลยนะ
คุณก็ จัดการให้คุณไปแล้วเหมือนกัน
ผมถามเลยครับว่าเราเก่งนักเหรอครับให้เราให้เขาลุมเรา ถ้าแพ้นี่เสียถ้าแพ้นี่เสียฟอร์มเลยนะเนี่ย
เก่งไม่เก่ง เก่งไม่เก่งกูก็เล่น พี บี ได้ครับ
จริงเหรอครับ
นี่ปีนกำแพงฟรีแลนนิ่ง
อุ้ย ไม่ไหวแล้วกูคึกเลยเนี่ยตอนกูคึกเลยเนี่ย
อื้อหือโอ้โหย คุณพัดคุณพัดวิ่ง
โอ้ยข้าวแมงเผ็ด
วิ่งหนีผมไปเลยอ่ะเขาอยู่หลังคุณพัดอะคุณพัดก็ไม่ช่วยอ่ะ
ข้าวแมงเผ็ดสดสด
ตายเลย
<laughs> ฆ่าแม่งเลยโดนฆ่าเลยครับ
เฮียจากไหนวะน้า เฮ้ยมองไม่เห็น อะตอมทรอนิกค่ายได้เยอะๆนะครับอะตอมทรอนิก
ผมได้แปดคิวแล้วครับตอนนี้
เออฆ่าไปเถอะให้มันชนะก็พอ
ทีมเราโดนนำแล้วนะครับ ทีมเราโดนนำไปไกลเลยครับ
ก็เพิ่งรู้เหรอครับผมก็เห็นว่ามันนำมาตั้งนานแหละ
ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ครับ ผมผิดมากใช่ไหมครับ ผมขอโทษ ผมจะลาออกจากทีมงาน
โอ้โห what the fuck
โอ้
โอ้เจนเทลแมน
คุณผู้ชมครับ คลิปหน้าคุณก็จะไม่ได้เจอผมแล้วครับคุณพัดเขาไล่ผมออกจากทีมงานนะครับ
โอ้โหหัวแดก
ก็ขอลากันจาก คลิปเพียงเท่านี้นะครับ คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
คุณไม่ต้องพูดมากหรอกครับผมยังไม่ทันได้พูดอะไรกับคุณเลยครับผมพูดอยู่คนเดียวครับ
งั้นคลิปหน้าก็เจอกันต่อครับ โอ้โหยิงมันให้
จ้าเออุบะอุบะ
ไอ้มันยังไม่ปิดคลิปเลย
เฮ้ย ใครไว้ ไปยิงศพเฉย
จ้าเออุบะอุบะ รู้จักเปล่า คำพูดคำนี้เป็นคำพูดของพวกเรา จ้าเออุบะอุบะ
ใครวะ ไม่ใช่ของพวกผมนะครับ ของไอ้พัดบ้าคนเดียวนะครับ
อย่าใช้คำว่าพวกเราเว้ย
เออใครเขา
ใช้มึงคนเดียวดีกว่า
<laughs> คุณเอคอสพูดได้ถูกใจมาก แล้วคุณก็โดนยิง
จริงเหรอครับจริงเหรอจริงเหรอ ถ้าถามความคิดเห็น
โอ้โอ้ไอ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 อะไรวะ
มานี่
ไอพักกับ
อ้ายทำไมมันติดว่ากูเข้าไม่ได้ไอ้นี่แม่งก็ยิงจะให้กูตายจัง
พักก็ลำจำอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ใช้ไอจนไอคนใช้เฟรมฟาร์มาสอะครับ ยิงผมจัง
ใช่เหมือนกันแม่ง
เป็น ยิงตลอดเลย
อุ้ยอุ้ยใครหลอยดาก คิวใครไม่ได้เลยวันตอนเนี้ย
อ้า
รู้สึกขนลุกเลยเนี่ย
ว
ตอนนี้
เฮ้ยพี่โม่ระวังหลังเว้ยเอคอสระวังหลัง
เจอแล้ว
โอ๊ยจากไหนครับเนี่ย
จากตรงนั้นเลยครับ
หืม มีเคแท็กสีแดงด้วย คุณลีโอมาเรียกกบในตำนานเลยแถวนี้
โอ้โหไอ้นี่แม่งก็ยิงกูจ้าง
เรียกกบในตำนานเลยแถวน่ะเรียกอีกแล้วคุณผู้ชมครับ เขาเลี้ยงกบไม่ในท้องนะครับ คุณลีโอเนี่ย
คือถ้าเกิดใครคิดว่าน่าเกลียดโปรดถูกใจแล้วก็ทำได้
เขา
ทุย
คุณแม่ของพัดเขาก็กรี๊ดอีกแล้วนะครับ
เดินมองทอง พอดีว่าเมื่อกี้เสียงดังก็คือแถวแถวยะแถวแถวบ้านผมนะครับ
อุ้ย ผมตีลังกา
เขาพูดอะไร
อะไร
ไก่หลับไป
ไม่รู้นะครับ
อ่ะ
เสียงดังแป๊มไปหมด เงียบๆหน่อยได้ไหม น้องพลครับ น้องพลครับเงียบหน่อยได้ไหมครับน้อง
น้องพลคือเด็กบ้าที่พัดไปรับเลี้ยง
ร้อนหัวแดกไปแล้วนะครับ
นี่นี่นี่ยิงเขาจ้าง โอ้โหนะของขึ้นและของขึ้นและใหญ่ขึ้นนะหลายรอบ
เย่ได้ด้วย
หมาขอเปลี่ยนโหมดเลย เปลี่ยนโหมด
ฮึบ เปลี่ยนโหมด
ชิช้าอุบะอุบะ
นี้ เวลาคุณลีโอเขากินข้าวนะครับเขาก็จะเปลี่ยนโหมดเวลาใกล้หมดเขาจะทำตาเหล่ใส่ผม แล้วเขาก็พูดว่าเปลี่ยนโหมดยิงมันเลยครับ
กูเปลี่ยนโหมดแล้วตอนเนี้ย
บุกบุกครับบุกครับบุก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 ครับ
ไอ้สัสว้าว
อื้อหือมันมันมันเลหลังครับมันเลหลังครับ
ตายเลยกู
โอ้ย
ไม่มันเว้ยต้องใช้ยูซี่
พอดีได้ยินเสียงอะไรแล้วนึงนะครับไม่เป็นไร เอ้ย
สงสัยต้องใช้ปืนสกาเลเก้แล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ
ตอนนี้น้องผมกวนอยู่นะครับ
นี่ไงเต็ม เลย
โอ้ยคุณเล่นอย่างนี้มันต้องใช้คิดกันหน่อยแล้วล่ะ
กำลังกวนมาก เด็กกำลังน่ารักนะครับ
อุ๊ย ไม่เอาไม่เอางั้นเปลี่ยนเป็น
ผมว่าตอนนี้เราคงไม่ชนะหรอกครับ
เป็นวินเชสเตอร์แทนละกัน หมดแล้ว
สามคิวรวดนะครับตอนนี้สามคิวรวด
เฮ้ยระวังตอมมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็สามโอ้โหปาระเบิดมาไอริโอ
Yeah.
โอ้ยปา
อืมหัวแดกเลยนะครับ
ระวังนะครับระวังครับมัน โอ้ยมันออกมาเลย
ป้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างขว้างครับไม่ใช่ปังโอ้ต่างกันตั้งสิบคิวเราจะตามทันไหมเนี่ย สี่สิบวิ
เยส
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พวกผมแพ้
เอง อะไรอ่ะ แพ้ได้ไงอ่ะ ความผิดใครวะเนี่ย
โอ้ ผมฆ่าได้เยอะสุดอะผมไม่รู้อะ
อุ้ยหัวแดก
ใครฆ่าได้น้อยอ่ะความผิดคนนั้นอ่ะ
ไอ้ไอ้คุณลีโอครับ
เออ
ตายเยอะสุดในทีมด้วยครับ
ใคร
เมื่อครับลีโอ
มึงช่วยพูดใหม่ อะไร
ตายเยอะสุดในทีมแล้วครับ ตอนเนี้ย เราแพ้แล้วล่ะครับ
เยสกูได้ตัวหนึ่ง
วันนี้เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดี